งั้นเอางี้ละกัน เดี๋ยวฉันตามไปที่ห้องของเธอนะ ฮะ ตามไปที่ห้องเหรอคะ หรือว่าคุณอิจิกะ นี่คือ สวัสดีครับ พบกับผม Zeroman V2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสปอย infinite startos EP ที่ 10-12 ตามที่ทุกคนร้องขอมานะครับ ก็ขออภัยที่ผมทำช้า น้องๆอาจจะไม่เข้าใจ แต่พี่ก็ต้องอธิบายก่อนว่าพี่ก็ต้องทำหลายเรื่องนะครับ ทั้งแผนลับต่อศัตรู ทั้ง IS และเดี๋ยวยังจะมีภรรยาของผมยังไงก็น่ารักอีก ทำคนเดียวมันก็ต้องใช้เวลานะครับ เดี๋ยวพอไม่ทำเรื่องนู้นก็มีคนว่าพี่ผมรอนานแล้วนะทำไมไม่ทำเรื่องนี้สักที พี่ทำไมยังไม่ลงเรื่องนู้นอีก ผมรอมา 2-3 วันแล้วนะ พี่เข้าใจทุกคนนะครับว่าอยากรีบดู พี่เองก็อยากรีบทำให้ทุกคนดูเหมือนกันครับ แต่คลิปมันก็ต้องใช้เวลาทำนะ ยังไงก็ช่วยอดทนรอกันนิดนึงนะครับ เอาล่ะบทมาพอสมควรแล้ว ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เชิญมารับชมสปอยกันได้เลยครับผม ความเดิมตอนที่แล้ว ทุกคนก็ได้มาเที่ยวทะเลกันอย่างสนุกสนาน พอตกดึก ทุกคนก็มานั่งกินข้าวกันนะครับ ชาวกับเซซิเลีย พวกเธอก็ได้นั่งข้างอิจิกะ และอิจิกะเขาก็สังเกตเห็นว่าเซซิเลียมีท่าทางแปลกๆ ขยับไปขยับมา อิจิกะเขาก็ถามเซซิเลียว่าไหวหรือเปล่าเซซิเลีย ถ้าเธอนั่งคุกเข่าไม่ไหวย้ายไปนั่งบนโต๊ะก็ได้นะ สบายมากค่ะ ถ้าเทียบกับความลำบากยากเย็นกว่าที่นั่งตรงนี้แล้วก็ แค่นี้มันจิบจิบที่นั่งตรงนี้งั้นเหรอ เปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอกค่ะอันโฮกินี่ก็จ้องมองอิจิกะตาเขม็งเลย อิจิกะมันก็ซื่อพูดว่าทำไมยายนั่นทำหน้าตาหงุดหงิดแบบนั้นล่ะ จากนั้นเซซิเลียเธอก็ยังขยับไปขยับมา จนดูเหมือนว่าเธอจะทนไม่ไหวแล้ว นี่เซซิเลีย ถ้าเธอลำบากขนาดนั้นแล้วก็จะให้ฉันป้อนให้หรือเปล่าล่ะ เหมือนตอนของชาวทันใดนั้นชาวก็รีบมาปิดปากอิจิกะทันที เพื่อไม่ให้ความลับหลุดออกไป ด้านเซซิเลีย เธอก็ไม่สนใจความลับของชาว เธอก็บอกอิจิกะว่า พูดจริงๆเหรอคะ คือว่าจะช่วยป้อนให้จริงๆเหรอคะ ถ้าต้องเหลืออาหารทิ้งไว้ มันคงต้องรู้สึกผิดนะคะ จากนั้นอิจิกะเขาก็เริ่มป้อนเซซิเลียสาวๆคนอื่นที่นั่งข้างๆนี่ก็อิจฉา ไว้เซซิเลียขี้โกงนี่ ให้อิจิกะคุงป้อนด้วยล่ะขี้โกงจริงๆเลยโอกิเธอเองก็ไม่พอใจเช่นกัน เฮ้ยแต่อิจิกะคงลืมไปแล้วสินะว่าพรุ่งนี้คือวันที่ 7 และจากความวุ่นวายที่อิจิกะก่อขึ้น ก็ทำให้เกิดเสียงดังกันไปทั่ว จนอาจารย์จิฟุยุต้องมาดุและบอกว่านี่พวกเธอทานข้าวกันเงียบๆไม่เป็นหรอไง ทุกคนนี่จึงสงบลงได้ อิจิกะก็บอกว่าก็ตามที่ว่าแหละนะเซซิเลียขอโทษนะ แต่เธอต้องทานเองแล้วล่ะเซซิเลียเธอก็ทำหน้างอนตุ๊บป่อง เฮ้ยโอ้มีเครื่องด้วย งั้นเอางี้ละกัน เดี๋ยวฉันตามไปที่ห้องของเธอนะ ฮะ ตามไปที่ห้องเหรอคะ หรือว่าคุณอิจิกะ นี่คือ จากนั้นก็ตัดมาที่พวกสาวๆ ที่ผิดหวังกับการไม่ได้เล่นกับอิจิกะ แล้วพวกเธอก็สังเกตเห็นเซซิเลียกำลังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อย่างมีความสุข เท่านี้ก็ไม่เสียเที่ยวที่เตรียมมาแล้วล่ะค่ะ พวกสาวๆคนอื่นนี่ก็สงสัยจนแอบเข้าไปดูชุดชั้นในของเซซิเลียลามกจังเลยอะว่าไงนะ แบบนี้มันต้องถอด ไอ้หยุดนะคะ หยุด โอ้ ชุดชั้นในลามกจริงด้วยอ่ะ ชุดชั้นในเผด็จศึกสินะ เซซิเลียลามกจังเลยอ่ะ ไม่ได้ลามกสักหน่อยค่ะ แค่บังเอิญเองนะคะ จากนั้นเซซิเลียเธอก็โดนแกล้งจนร้องไห้ และเดินไปหาอิจิกะ แต่แล้วเธอก็สังเกตเห็นสี่สาวคู่แข่งของเธอกำลังแอบฟังอะไรสักอย่างอยู่ที่หน้าห้อง ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ ดินเธอก็ทำท่าทางให้เซซิเลียเงียบๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้ยินเสียงอิจิกะพี่จิฟุยุไม่ได้ทำแบบนี้นาน รู้สึกเกร็งหรือเปล่า เจ้าบ้า ตรงนั้นอย่าแรงนักสิ ครับครับ แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนั้นไม่ได้นะ อิจิกะ อย่าแรงนักสิ นี่มัน เรื่องอะไรกันคะเนี่ย พวกห้าสาวนี่ก็แอบฟังอย่างใกล้ชิดจนประตูพังจนได้รู้ความจริงว่าทั้งคู่กำลังนวดกันอยู่ และพวกห้าสาวก็โดนอบรมชุดใหญ่ไฟกระพริบลอล่าเธอก็บอกว่าโล่งอกไปทีนะ เผลอนึกว่า แล้วพวกเธอคิดว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่ล่ะ ก็เรื่องอย่างว่าไง ไม่ทันที่ลอล่าจะพูดจบ ทุกคนก็มาปิดปากลอล่ากันอย่างพร้อมเพรียง เปล่านี่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ พวกเราไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆนะ จากนั้นอาจารย์จิฟุยุก็บอกว่าเห็นอิจิกะเป็นแบบนี้ แต่อิจิกะก็นวดเก่งมากเลยนะ นี่พวกเธอก็มาลองกันสิ ดีล่ะ งั้นเริ่มจากเซซิเลียก่อนละกัน ฉันก่อนเหรอคะ เพราะงั้นฉันถึงเรียกเธอมาไงล่ะ เซซิเลียเธอก็ดีใจมาก แล้วนอนให้อิจิกะนวด อิจิกะก็มือกดลงไปบนตัวของเซซิเลีย เซซิเลียก็ร้องลั่นเลย จากนั้นอิจิกะก็นวดต่อไปจนเซซิเลียเริ่มเคลิ้ม ตอนนั้นเองจิฟุยุเธอก็เปิดดูด้านล่างของเซซิเลีย โห ใจเด็กแก่แดดเอ้ย เป็นชุดชั้นในที่ไม่สมวัยเลยนะ อาจารย์คะ ปล่อยมือที่เธอค่ะ จิฟุยุเธอจึงยอมปล่อย จากนั้นเธอก็ใช้อิจิกะไปซื้อเครื่องดื่ม จากนั้นก็ถึงเวลาคัดน้องสะใภ้ จิฟุยุเธอก็ถามห้าสาวตรงๆเลยว่า พวกห้าสาวชอบอิจิกะที่ตรงไหน พวกเธออยากได้เหรอ จะยกให้เหรอคะ พวกห้าสาวนี่ก็ดีใจที่คิดว่าจิฟุยุเธอจะยกให้ แต่จิฟุยุเธอก็บอกว่ายกให้ก็บ้าแล้วสิ ตามเอาห้าสาวนี่กินแห้วเลย จากนั้นก็ตัดมาวันรุ่งขึ้น อิจิกะเขาก็เห็นของแปลกๆ เขาจึงลองดึงมันขึ้นมา ทันใดนั้นก็มีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาใส่อิจิกะ ตุ้ม และอิจิกะเขาก็ได้เห็นแครอทยักษ์ และต่อมาแครอทนั้นก็ได้เปิดออก แล้วก็มีสาวที่มีหูกระต่ายออกมาจากแครอท ติดกับจนได้นะอีคุง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ คุณทาบาเนะ นานมากเลยนะ แล้วโฮกิไปอยู่ไหนซะล่ะ แหม ถ้าใช้เครื่องตรวจจับที่ฉันสร้างเดี๋ยวก็เจอโฮกิจังแล้วล่ะ ไปก่อนนะอีคุง พอพูดจบเธอก็ไปทันที เซซิเลียเธอก็มาถามอิจิกะว่า คุณอิจิกะ คนเมื่อกี้นี่ใครเหรอคะ คุณชิโนโนโนะทาบาเนะเป็นพี่สาวของโฮกิน่ะ และเธอยังเป็นสุดยอดนักประดิษฐ์ IS ของโลกอีกด้วยนะ จากนั้นก็ถึงช่วงเวลาฝึกของทุกคน ระหว่างที่กำลังจะฝึกทาบาเนะเธอก็โผล่มาป่วน แล้วพยายามจะเข้ากอดจิฟุยุให้ได้ ทุกคนนี่ก็งงอะไรเนี่ย ไงจ๊ะโฮกิจัง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โตขึ้นเยอะเลยนะโฮกิจัง โดยเฉพาะหนมนมน่ะโฮกิที่ได้ยินแบบนั้น เธอจึงหวดพี่สาวของตัวเองไปหนึ่งทีทำให้ทาบาเนะเธอสงบลงได้ จากนั้นเธอก็แนะนำตัวว่า ฉันเป็นอาชญะชื่อทาบาเนะจ้า และจากนั้นเธอก็เรียกเครื่องส่วนตัวของโฮกิมา นี่คืออาคาซึบากิเครื่องไอรุ่นที่ 4 เพียงเครื่องเดียวที่คุณทาบาเนะจอมอาชญะสร้างขึ้นมาด้วยจ้า ทุกคนนี่ก็ตกใจกันมาก เพราะว่าปัจจุบันประเทศอื่นเขายังเพิ่งคิดค้นเครื่อง IS รุ่นที่ 3 ออกมาได้เอง แต่นี่เป็นเครื่อง IS รุ่นที่ 4 เรียกได้ว่าเป็นเครื่องใหม่ล่าสุดที่มีเครื่องเดียวในโลก และพอโฮกิได้เครื่องมา เธอก็เริ่มบินทดสอบทันที อะไรกันเนี่ย เร็วชะมัดเลย นี่เหรอเครื่องรุ่นที่ 4 และต่อมาโฮกิเธอก็ลองเรียกอาวุธออกมาโจมตี ซึ่งอานุภาพมันนี่ก็รุนแรงเอาเรื่อง เล่นเอากลุ่มก้อนเมฆนี่หายไปในพริบตา ทุกคนที่ดูอยู่นี่ก็อึ้งในสมรรถภาพของอาคาซึบากิ โฮกิเธอก็บอกว่าฉันสู้ได้แน่ ถ้าเป็นอาคาซึบากินี่ล่ะก็ และระหว่างนั้นอาจารย์ประจำห้องก็มาแจ้งเรื่องฉุกเฉินทำให้จิฟุยุเธอยกเลิกการซ้อมและบอกว่ามีเรื่องอยากจะให้ทุกคนช่วยหน่อย จากนั้นจิฟุยุเธอก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าเมื่อ2ชั่วโมงก่อนทางชายฝั่งของฮาวายได้ตรวจพบ IS คลุ้มคลั่งไร้คนขับ เหมือนกับตอนที่อิจิกะเคยสู้ด้วยก่อนหน้านี้ และก็มีคำสั่งจากเบื้องบนของโรงเรียนให้รับมือกับสถานการณ์นี้ และคนที่ได้รับมอบหมายภารกิจนี้ก็คือพวกเธอที่มีเครื่องส่วนตัว อิจิกะเขาก็ตกใจมาก เอาจริงเหรอครับ อาจารย์คะ ฉันอยากทราบข้อมูลของศัตรูหน่อยค่ะ จากนั้นจิฟุยุเธอจึงอธิบายข้อมูลของศัตรูให้กับทุกคนฟังว่า IS ของศัตรูเครื่องนี้มีชื่อว่าซิลเวอร์ ซึ่งมันมีความเร็วเท่ากับเสียงเลย ซึ่งการจะเข้าใกล้มันได้นั้นเป็นไปได้ยากมาก เพราะฉะนั้นต้องจัดการมันให้ได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ซึ่งเครื่องที่จะทำแบบนั้นได้ก็มีแต่เครื่องของอิจิกะ แต่ทว่าก็ต้องมีคนคอยช่วยเปิดทาง สร้างโอกาสให้กับอิจิกะเข้าไปโจมตี ซึ่ง IS ของคนคนนั้นก็ต้องมีความเร็วที่ไม่แพ้กับ IS ของศัตรู ตอนนั้นเองทามาเนะเธอก็เสนอไอเดียของเธอบอกว่า ตอนนี้มันถึงเวลาที่อาคาซึบากิต้องออกโรงแล้วล่ะ ด้วยเหตุนั้นเธอจึงให้โฮกิเรียกอาคาซึบากิออกมาโชว์ศักยภาพให้ทุกคนดูทำให้จิฟุยุเธอตัดสินใจมอบหมายภารกิจนี้ให้กับอิจิกะและก็โฮกิ จากนั้นการปฏิบัติการจึงได้เริ่มขึ้น ทั้งคู่ก็ได้เรียก IS ของตัวเองออกมา ถ้างั้นฉันฝากด้วยนะโฮกิ เดิมทีเรื่องที่จะให้ผู้ชายขี่หลังน่ะ มันขัดกับศักดิ์ศรีของฉันรู้ไหม แต่คราวนี้เป็นกรณีพิเศษนะ ฟังนะโฮกิ นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม ระวังตัวด้วยล่ะ รู้อยู่แล้วล่ะน่าฉันจะแบกนายไปอย่างดีเลย ทำไมเธอดูอารมณ์ดีจังเลยวันนี้ ฉันก็เป็นแบบนี้ทุกที่แหละ อิจิกะแหละ ตั้งใจเถอะ จากนั้นจิฟุยุเธอก็ย้ำอีกรอบว่าภารกิจนี้ต้องจัดการให้ได้ภายในดาบเดียว จากนี้ไปฉันจะขอเรียกเป้าหมายว่าเพลงอำนวยพร ทั้งสองคนก็ตอบว่ารับทราบ จากนั้นอิจิกะก็ขึ้นหลังโฮกิแล้วออกตัวไปอย่างแรง ความเร็วนี่มันอะไรกันเนี่ย สุดยอดเลยแฮะ อาคาซึบากิ ทุกคนที่ฐานบัญชาการเองก็ตกใจกับความเร็วของอาคาซึบากิเช่นกัน จากนั้นโฮกิเธอก็ตรวจสอบตำแหน่งของเป้าหมายเรียบร้อย อิจิกะ ฉันจะไปรวดเดียวเลยนะ เออ ฉันพร้อมแล้ว จากนั้นทั้งคู่ก็เจอกับศัตรู อิจิกะ ฉันจะเร่งความเร็วแล้วนะ จะถึงเป้าหมายในอีก10นาที จากนั้นโฮกิเธอก็เร่งเครื่อง อิจิกะก็ใช้ Invasion Boost พุ่งเข้าไปโจมตี แต่ศัตรูมันก็หลบได้ แล้วปล่อยคลื่นพลังโจมตีใส่ทั้งคู่ จนทั้งคู่แยกออกจากกัน นี่โฮกิ พวกเราต้องเข้าโจมตีจากทั้งสองด้านพร้อมกันนะ ฝากด้านซ้ายด้วยล่ะ จากนั้นทั้งคู่จึงร่วมมือกันโจมตี อิจิกะ ฉันจะหยุดการเคลื่อนไหวให้เอง เข้าใจแล้ว แล้วโฮกิเธอก็พุ่งเข้าไปโจมตีศัตรู อิจิกะ ตอนนี้แหละ ได้เลย ระหว่างที่อิจิกะกำลังจะพุ่งโจมตี เขาก็สังเกตเห็นเรือด้านล่าง ทำให้เขาตัดสินใจไม่โจมตี จนพลาดโอกาสทองไป อิจิกะทำอะไรของนายน่ะ มีเรืออยู่ตรงนั้นน่ะ เรืองั้นเหรอ น่าจะเป็นพวกทำผิดกฎหมายน่ะโฮกิเธอก็บอกอิจิกะว่าพวกที่ทำผิดกฎหมายน่ะไม่ต้องสนใจหรอก ฉันน่ะปล่อยให้พวกเขาตายไม่ได้หรอกนะ อิจิกะมันก็ทำเท่ปกป้องคนอื่นจนพลังงานหมด จนเกือบจะโดนโจมตี โฮกิเธอก็เข้ามากันให้ เจ้าบ้าดันไปช่วยพวกผิดกฎหมายซะได้ เจ้าพวกนั้นน่ะปล่อย ไม่เอาน่าโฮกิ จากการตวาดของอิจิกะก็ทำเอาโฮกิอึ้งไปพักหนึ่งโฮกิไม่เอาน่าอย่าพูดอะไรที่มันน่าเศร้าแบบนั้น อย่าพูดนะ พอได้รับพลังมาแล้วทำไมเธอถึงไม่สนใจคนที่อ่อนแอกว่าเลยล่ะ ไม่สมกับเป็นเธอเลยนะ ฉันน่ะโฮกิที่ได้ยินคำพูดของอิจิกะก็รู้สึกสับสนจนเสียสมาธิและร้องไห้ออกมา จังหวะนั้นศัตรูก็โจมตีเข้ามา แย่แล้ว ขอให้ทันทีเธออิจิกะก็เอาตัวเข้ามาปกป้องโฮกิไว้ ไม่นะอิจิกะ อิจิกะก็โดนระเบิดเข้าเต็มๆโฮกิเธอก็รีบพุ่งเข้าไปรับอิจิกะไว้ หลังจากนั้นอิจิกะก็สลบไป และภารกิจก็ล้มเหลว ภาพก็ตัดมาอีกทีตอนที่โฮกิพาอิจิกะกลับมารักษาตัวอย่างเร่งด่วน สาวๆทุกคนนี่ก็เป็นห่วงอิจิกะมาก แต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือโฮกิ เธอช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก ไม่พูดอะไรสักคำ และเธอก็นั่งเฝ้าอิจิกะที่นอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่ทั้งวัน และเธอก็ร้องไห้นึกถึงความหลัง ฉันน่ะปล่อยให้พวกเขาตายไม่ได้หรอกนะ เจ้าบ้าดันไปช่วยพวกผิดกฎหมายซะได้ พอได้รับพลังมาแล้วทำไมเธอถึงไม่สนใจคนที่อ่อนแอกว่าเลยล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่ไม่สนใจ จะบอกว่าเจ้าพวกนั้นอ่อนแอก็เลยต้องปกป้องหรอ ทั้งที่พวกนั้นเป็นคนเลว แล้วทำไมถึงยังยกโทษให้คนพวกนั้นล่ะ นี่คือความแข็งแกร่งของนายงั้นเหรอ เพราะงั้นนายถึงแข็งแกร่งงั้นสินะ เทียบกับนายแล้ว ฉันน่ะสำหรับอิจิกะแล้ว ทั้งพวกลักลอบจับปลาและฉันมีค่าเท่ากันที่จะปกป้องเท่าเทียมกันแท้ๆ แต่ฉันน่ะ ฉัน จากนั้นอาจารย์ประจำห้องก็เป็นห่วงโฮกิ เธอจึงเข้ามาดูและไล่โฮกิไปพัก โฮกิเธอจึงออกมา แต่เธอก็ยังคงทำใจไม่ได้ วิ่งไปที่ทะเล แล้วนึกถึงตอนสมัยเด็กตอนที่เธอโดนแกล้ง เฮ้ยยายทอมบอย วันนี้ดาบไม้หายไปไหนซะแล้วล่ะ อิจิกะเขาก็พูดสวนขึ้นมาว่า นี่น่ารำคาญจริง ถ้าพวกแกว่างนักก็กลับบ้านไปสิ อะไรเล่าอิจิกะ นายเข้าข้างยายนี่งั้นเหรอ ชอบยายทอมบอยงั้นเหรอ นั่นน่ะสินะ พวกนายเหมือนสามีภรรยากันเลยนะสิ ฉันรู้นะว่าพวกนายน่ะจีบกันตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ครั้งนี้ยายนี่ยอมผูกริบบิ้นมาด้วยเลยนะ ขำเป็นบ้าเลยว่ะ ฮ่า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 เฮ้ย น้อย ทันใดนั้นอิจิกะก็ได้ชกเด็กเวรนั่นลงไปนอน จากนั้นก็ตัดมาที่สวน ทั้งคู่ก็ได้มาคุยกัน นายนี่มันบ้าจังนะ หมายความว่าไง พวกนั้นสมควรโดนแล้วล่ะ เพราะงั้นเธอไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ ริบบิ้นที่เธอใส่ก็ดูดีออก ใส่ให้ฉันดูอีกนะ เฮ้ย ฉันไม่ทำตามที่คนอื่นบอกหรอกนะ ถ้างั้นฉันกลับก่อนนะ ชิโนโนโนะ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันชื่อโฮกินะ จำให้ได้ด้วยล่ะ เพราะว่าที่นี่ทั้งคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็พี่สาวชื่อชิโนโนโนะเหมือนกันน่ะ คือมันสับสนนะ คราวหน้าเรียกชื่อจริงละกัน เข้าใจไหม งั้นเรียกฉันว่าอิจิกะนะ เพราะโฮนิมุระก็มี2คนเหมือนกัน จากนั้นก็ตัดมาปัจจุบัน หลินเธอก็ได้มาหาโฮกิ ฟังให้ดีนะยะ ที่อิจิกะเป็นแบบนี้เป็นความผิดของเธอใช่ไหมล่ะ ก็เลยทำมาเป็นซึมงั้นเหรอ อย่ามาทำตัวงี่เง่านะ ถ้าไม่สู้ตอนนี้จะไปสู้ตอนไหนเล่า โฮกิเธอก็บอกว่า IS อะไรนั่นน่ะ ฉันไม่ขับแล้วล่ะ หลินที่ได้ยินก็ตบโฮกิดังป้าบ หรือว่าเธอเป็นพวกปอดแหกที่ไม่สู้ตอนที่ควรจะสู้งั้นเหรอ แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะ ศัตรูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าไปสู้ได้ ฉันก็จะสู้เหมือนกันล่ะ ในที่สุดก็ฮึดสู้จนได้นะ แล้วจากนั้นโฮกิเธอก็หันไปเห็นทุกคน ทุกคนก็รู้สึกเหมือนโฮกิจังนั่นแหละ จะยอมให้มันจบด้วยความพ่ายแพ้ได้ยังไงล่ะคะ โฮกิเธอก็มีกำลังใจขึ้นมา จากนั้นทุกคนจึงขัดคำสั่งของครูฝึกออกไปสู้ล้างแค้นให้กับสามี เอ้ย ล้างแค้นให้กับอิจิกะ และลอล่าเธอก็ตรวจสอบที่อยู่ของศัตรูจนพบ และเตรียมจะออกรบ ทุกคนก็ถามโฮกิว่า แล้วเธอจะเอายังไงล่ะ ฉันน่ะนะ ถ้าฉันจะสู้ ฉันจะต้องชนะ คราวนี้ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ตกลงแล้วนะ คราวนี้เราต้องสอยมันให้ได้เลย จากนั้นพวกห้าสาวจึงสงบศึกกันชั่วคราว ร่วมมือกันไปล้างแค้น และลอล่าเธอก็เปิดฉากยิงปืนใหญ่เข้าโจมตีศัตรูก่อน แต่ดูเหมือนว่าศัตรูมันจะป้องกันไม่ได้ และพุ่งเข้าโจมตีใส่ลอล่า แต่เซซิเลียก็เข้ามาขวาง และพยายามยิงโจมตีใส่ศัตรู แต่มันก็ไวเกิน ถึงแม้ทุกคนจะรุมกันโจมตี แต่ก็ยิงโจมตีไม่โดน ด้านอิจิกะเขาก็กำลังอยู่ในความฝัน แล้วได้เห็นเด็กสาวคนหนึ่ง ทำไมเราถึงรู้สึกคิดถึงจัง เด็กสาวคนนั้นเขาก็บอกว่า นายถูกเรียกแล้วนะ รีบๆไปเถอะ นายอยากได้พลังหรือเปล่าล่ะ อีกทางด้านหนึ่งโฮกิเธอก็เข้าสู้แบบสุดตัว แล้วเธอก็ใช้อาวุธที่ขาโจมตีใส่ศัตรูจนร่วงลงน้ำไป ศัตรูมันก็กลับจะดูแข็งแกร่งกว่าเดิม อีกด้านหนึ่งก็มีเสียงปริศนาถามอิจิกะว่า นายอยากได้พลังหรือเปล่าล่ะ แล้วอยากได้ไปเพื่ออะไร นั่นสินะ เพื่อเพื่อน ไม่สิ เพื่อปกป้องพวกพ้องละมั้ง พวกพ้อง ฉันน่ะอยากช่วยเหลือพวกพ้องให้มากที่สุด พวกพ้องที่จะต่อสู้ไปด้วยกันบนโลกใบนี้ ถ้างั้นต้องรีบไปแล้วนะ ไปสิ กลับมาด้านพวกสาวๆ ก็โดนศัตรูเล่นงานไปทีละคน ไม่ว่าจะเป็นเซซิเลีย ชาว และแม้แต่โฮกิก็โดนเล่นงานไปด้วย โฮกิที่สภาพย่ำแย่ เธอก็ได้นึกในใจว่า ฉันน่ะอยากเจออิจิกะ โฮกิทำใจดีๆไว้ อิจิกะ ขอโทษที่ให้รอนะ อิจิกะ แล้วร่างกายล่ะ แผลฉันโอเคน่ะ ยังสู้ไหวอยู่ ดีจัง ค่อยยังชั่ว ดีจังเลย เป็นไรไป โฮกิ ร้องไห้ทำไมเนี่ย อ่ะ โฮกิ ทรงผมเดิมของเธอเหมาะมากกว่านะ ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะ วันนี้วันที่ 7 กรกฎาคมใช่ไหมล่ะ เป็นวันเกิดของเธอนี่ ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะ งั้นเดี๋ยวฉันไปสู้ก่อนละนะ จากนั้นอิจิกะเขาก็บินไป และทุกคนก็มารวมตัวกัน เอาล่ะ ได้เวลาเอาคืนแล้วนะคะ อิจิกะไปจัดการให้มันเรียบกันเถอะ ลอล่า เซซิเลีย หลิน ชาว ดีละพวกเราไปกันเถอะด้านโฮกิที่พลังงานหมดก็เป็นห่วงอิจิกะ อิจิกะ ฉันอยากต่อสู้ร่วมกับนาย อยากคอยระวังหลังให้ และอยู่ๆด้วยความปรารถนาที่แรงกล้าของโฮกิก็ทำให้ระบบฟื้นฟูพลังงานของอาคาซึบากิทำงาน ดีล่ะ ไปกันเถอะอาคาซึบากิ ฝั่งของอิจิกะก็เข้าโจมตีจนพลังงานจะหมด เวรล่ะ แย่แล้ว พลังงานของฉัน จังหวะนั้นโฮกิเธอก็มาช่วย อิจิกะ รับพลังงานนี่ไว้สิ อิจิกะเขาจึงได้รับพลังงานจากเครื่องของโฮกิ อิจิกะไปจัดการมันกันเถอะ ไปกันเถอะโฮกิ จากนั้นโฮกิก็ไล่โจมตีศัตรูเพื่อเปิดทางให้กับอิจิกะ อิจิกะ ตอนนี้ล่ะ อิจิกะเขาก็เข้าโจมตี แต่ก็โจมตีพลาด ทุกคนก็ช่วยกันระดมโจมตีเพื่อสร้างโอกาสให้อิจิกะใหม่อีกครั้ง คราวนี้แกหนีไม่พ้นหรอกนะอย่า เสร็จฉันละ และในที่สุดอิจิกะเขาก็จัดการศัตรูลงได้ และต่อมาทั้ง 6 คนก็โดนอาจารย์อบรมชุดใหญ่ที่ขัดคำสั่งออกไปต่อสู้โดยพลการ และตัดมาที่ตอนกลางคืน ทามาเนะเธอก็พูดว่า โอ้เบียคุชิกินี่น่าทึ่งมากเลย ถึงกับสามารถฟื้นฟูตัวคนขับได้ด้วย นั่นจึงทำให้เรารู้ว่าที่อิจิกะฟื้นกลับมาสู้ได้ ก็เพราะความสามารถของ IS ของเขานั่นเอง และตรงนี้ยังมีฉากที่ทาวาเนะกับจิฟุยุคุยกัน เรื่องที่อิจิกะบังเอิญไปเดินเครื่อง IS ตอนสอบเข้าโรงเรียนได้ จนได้มาอยู่ที่โรงเรียนนี้ ว่าทั้งหมดนั้นเป็นฝีมือของทาวาเนะเธอนั่นเอง และศัตรูที่พวกอิจิกะสู้กันเมื่อกี้ ทั้งหมดก็เป็นแผนที่ทาวาเนะเธอวางไว้เช่นกัน เธอจงใจทำให้ IS เครื่องนั้นคลุ้มคลั่ง จนทำให้โฮกิได้รับภารกิจ ทั้งหมดที่เธอทำลงไปก็เพื่อทำให้โฮกิได้เปิดตัว IS เครื่องใหม่ ต่อหน้าสาธารณชน จากนั้นก็ตัดมาได้อิจิกะ เขาก็นั่งมองดูทะเลอยู่ แล้วก็เห็นโฮกิ โฮกิ เธอก็มาว่ายน้ำเหมือนกันเหรอ ฉันก็แค่มาทำให้หัวเย็นน่ะ อิจิกะที่เห็นโฮกิใส่ชุดว่ายน้ำก็อึ้งไปพักหนึ่ง อย่าจ้องกันแบบนั้นสิ ขอโทษนะ ยังไงก็โล่งอกแล้วนะ ทุกคนก็ปลอดภัย บาดแผลของฉันก็ไม่สาหัส นายไม่เป็นไรจริงเหรอ มันคงหนักน้อยกว่าที่เห็นนะ เพราะงั้นเธอก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไม่ได้หรอก ไม่ห่วงได้ยังไง ที่นายต้องบาดเจ็บ มันเป็นความผิดของฉันนี่ ถ้าพลาดไปนิดเดียวแล้วก็ นายอาจจะถึงตายได้เลยนะ เพราะงั้นยกโทษให้ง่ายๆแบบนี้ มันลำบากใจนะ ถ้างั้นโฮกิ ตอนนี้ฉันจะทำโทษเธอแล้วนะ หลับตาสิ แล้วอิจิกะเขาก็ดีดหน้าผากโฮกิไปทีหนึ่ง นี่ดูถูกกันงั้นเหรอ แหมแหมใจเย็นก่อนสิ เงียบไปเลย ฉันเป็นนักรบนะ นี่โฮกิ ไอ้นั่นของเธอมันโดนฉันแล้วนะ ฮะ นี่นายใส่ใจด้วยเหรอ จากนั้นโฮกิเธอก็จับมืออิจิกะมาไว้ที่หน้าอกของเธอ เย้ย ฉันถามว่านายรู้สึกกับฉันในฐานะเพศตรงข้ามใช่ไหม ก็นะ งั้นเหรอ แล้วจากนั้นทั้งคู่ก็เคลิ้มกำลังจะจูบกัน และเมื่ออิจิกะเขาลืมตาขึ้นมาอีกที เขาก็เจอปืนจ่อหน้าและยิงเฉี่ยวหน้าไป เย้ย เกือบไปแล้ว เกือบกลายเป็นผงไปแล้วเรา นึกแล้วเชียวว่าหายไปไหนกัน อิจิกะคุงกำลังทำอะไรอยู่งั้นเหรอ เอาล่ะ เชื่อเลยดีกว่า เย้ย โฮกิหนีกันเถอะ แล้วอิจิกะเขาก็อุ้มโฮกิหนี ทุกคนก็โจมตีลงมา เฮ้ยหนีเร็วโฮกิ หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอิจิกะ คนเขาอุตส่าห์เป็นห่วงแท้ๆ ทนไม่ไหวแล้วนะคะนายจะต้องเป็นเจ้าสาวของฉันนะ อิจิกะ เย้ย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย แล้วหลังจากนั้นก็ตัดจบไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Infinite Stratos EP ที่ 10 ถึง 12 จบภาค 1 ไปแล้วนะครับ กับเรื่อง IS ทุกคนชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าอยากให้ผมทำภาค 2 ต่อ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้ผมทำต่อด้วยนะครับ แต่อาจจะต้องรอภาค 2 สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานผมค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ต้องทำสปอยหลายเรื่องด้วย ก็อาจจะนานสักนิดนึงนะครับ แต่ยังไงผมก็ทำต่อแน่ ถ้ายังมีคนอยากดูต่อนะครับ แล้วทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Zeroman V2 ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ